สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้ผมมีเรื่องนึงอยากจะมาชวนคุยกันครับ คือเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ที่ดีนะเพื่อเป็นร้านค้าออนไลน์ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยลงทุนลงแรงลงเงินกันมาก่อนนะครับสำหรับการสร้างเว็บไซต์สำหรับธุรกิจแล้วก็สินค้าหรือบริการที่เราต้องการนำเสนอขาย เชื่อว่าหลายคนตั้งใจทำอย่างมากครับ ตั้งแต่การถ่ายรูปนะครับสินค้าหรือบริการของเรา การเขียนคำอธิบายที่ดูมืออาชีพนะครับแต่แล้วพอวันที่เปิดเว็บไซต์ขึ้นไปจริงๆก็เงียบกริบเลยครับ มันไม่ต่างอะไรกับการสร้างห้างสรรพสินค้าดีๆหรูๆนะครับ แต่ดันสร้างไว้ในซอยเปลี่ยวๆเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีที่เราจะสร้างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แปดเลนนะครับ เพื่อให้คนสามารถวิ่งตรงมายังร้านค้าออนไลน์ของเราได้เลยครับ ผ่านเรื่องราวของหนังสือที่ชื่อว่า Traffic Expert ของคุณ Russell Brunson ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนแรกของหนังสือเล่มนี้กันเลยดีกว่าครับ ในส่วนแรกนะครับคือการปักหมุดให้ถูกที่ พูดง่ายๆก็คือการที่เราจะรู้จักลูกค้าในฝันนั่นเองครับ คุณ Russell Brunson บอกว่าก่อนจะคิดเรื่องการสร้างถนน เราต้องรู้กันก่อนว่าจะสร้างไปเพื่อรับใครครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดและคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป นั่นคือการทำความรู้จักลูกค้าในฝันของเราให้ลึกซึ้งจริงๆ คำถามก็คือทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจลูกค้าอย่างทะลุปรุโปร่งแล้วนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายค่าโฆษณา ทุกโพสต์ที่เราเขียน ทุกคอนเทนต์ที่เราสร้างมันจะเหมือนกับจดหมายที่จ่าหน้าซองถึงคนคนเดียวครับ มันจะสื่อสารกับเขาโดยตรง แก้ปัญหาให้เขาได้ตรงจุด และนำเสนอสิ่งที่เขารู้สึกว่าใช่เลยเนี่ยแหละที่ตามหา ซึ่งจะทำให้การตลาดของเราทั้งถูกลง มีต้นทุนที่ดีขึ้น และได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมหาศาลเลยครับ แล้วเราจะรู้จักเขาเหล่านั้นได้ยังไงให้เราสร้างภาพจำลองของลูกค้าในอุดมคติขึ้นมาเลยครับ คุณรัสเซลให้เทคนิคที่ทรงพลังมากเลยครับ คือให้ลองนึกย้อนกลับไปถึงตัวเราเองในอดีต ตอนที่เราเจอปัญหาเหล่านั้นและกำลังสิ้นหวังกับการหาทางออก ความรู้สึกในตอนนั้น ความหงุดหงิดในตอนนั้น ความต้องการเหล่านั้นแหละครับ คือข้อมูลดิบชั้นดีที่สุดในการสร้างอวตารของเรา จากนั้นให้ลงลึกไปอีกขั้นหนึ่งครับว่า โดยพื้นฐานแล้วสินค้าของเราจะช่วยให้เขาหนีจากความเจ็บปวดและมุ่งไปสู่ความสุขในด้านไหนได้บ้าง ซึ่งความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เรามีอยู่สามเรื่องหลักๆครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือสุขภาพ คือการหนีจากความอ้วน ความเจ็บป่วย ไปสู่การมีรูปร่างที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ เรื่องที่สองก็คือความมั่งคั่ง หนีจากความจนครับ หนีจากหนี้สินงานที่เราไม่ชอบ ไปสู่ความร่ำรวยและมีอิสรภาพทางการเงิน เรื่องที่สามคือความสัมพันธ์ครับ หนีจากความเหงา การทะเลาะเบาะแว้ง ไปสู่การเป็นที่รักมีครอบครัวที่อบอุ่น บางทีสินค้าของเราอาจจะดูไม่เข้าพวกโดยตรง แต่ถ้าเราสามารถจับมันวางบนจานใดจานหนึ่งได้ ตัวอย่างคลาสสิกคือมีดโกนหนวดจิลเลตครับ ตอนแรกอาจจะงงๆว่า เอ๊ะ แล้วมันจะไปอยู่ในหมวดไหนได้ แต่พอเราเห็นโฆษณาที่ผู้ชายโกนหนวดเกลี้ยงเกลา แล้วแฟนสาวเข้ามาหอมแก้มอย่างมีความสุข ชัดเลยครับ เขากำลังขายความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันที่ส่วนที่สองนะครับ คือการใช้ทางลัดด้วย Dream หนึ่งร้อย ครับ พอเรารู้จักลูกค้าในฝันของเราทะลุปรุโปร่งแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการตามหาว่าพวกเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่ไหน คุณรัสเซลผู้เขียนให้เราทำตัวเป็นนักสืบเลยครับ ไปสำรวจตามแหล่งต่างๆเหล่านี้ครับ แหล่งที่หนึ่งครับคือเว็บไซต์หรือเว็บบอร์ดที่เขาเข้าไปอ่าน แหล่งที่สองนะครับคือตามอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เพจ Facebook ช่อง YouTube ที่เขาติดตามเป็นประจำครับ แหล่งที่สามคือพอดแคสต์ที่เขาเปิดฟังตอนขับรถ แหล่งที่สี่ครับคือบล็อกหรือจดหมายข่าวที่เขากดยอมรับให้ส่งเข้า inbox เข้ามา และเมื่อเรารู้แหล่งชุมนุมของพวกเขาแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาใช้กลยุทธ์ทางลัดที่เรียกว่า Dream หนึ่งร้อย ครับ นี่คือการสร้าง list รายชื่อเจ้าของชุมชน หรือผู้มีอิทธิพลในแหล่งต่างๆขึ้นมา หนึ่งร้อย อันดับครับ เป้าหมายของเราคือการเข้าไปสร้างความสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้ เพื่อให้เขาช่วยพาเราไปเจอกับลูกค้าในฝันของเรา การทำแบบนี้จะได้ผลลัพธ์สองอย่างที่ทรงพลังมากๆครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องด้านประสิทธิภาพครับ แทนที่จะเสียเวลาเข้าถึงลูกค้าทีละคน เราสามารถเข้าถึงคนเป็นหมื่นเป็นแสนได้ในครั้งเดียวผ่านผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้ มันคือการใช้แรงน้อยแต่ได้ผลมากครับ เรื่องที่สองก็คือประสิทธิผลครับ เวลาที่เราพูดเองคนอาจจะไม่เชื่อหรอกครับ แต่ถ้าเราใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่ดีนะครับ ที่เขาติดตามอยู่ แล้วเขาเป็นคนแนะนำสินค้าของเรา ความน่าเชื่อถือมันจะพุ่งสูงขึ้นทันทีเลยครับ พูดง่ายๆคือเรากำลังยืมความน่าเชื่อถือของเขาเหล่านั้นมาใช้ ซึ่งประเมินค่าไม่ได้เลยครับ มาต่อกันที่ส่วนที่สามนะครับ คือสูตรลับดึงดูดใจ คือ Hook Story แล้วก็ Offer ครับ ในขั้นตอนนี้คือการเรียกลูกค้าแล้วครับ คุณรัสเซลบอกว่ากระบวนการทั้งหมดนี้มันตั้งอยู่บนโครงสร้างที่เรียกว่ากรวยการขาย หรือในภาษาอังกฤษก็คือ Sales Funnel นั่นเองครับ ซึ่งเป็นหลักการตลาดสุดคลาสสิกที่แบ่งการเดินทางหรือ Journey ของลูกค้าออกเป็น สี่ ด่านครับ ด่านที่หนึ่งคือ awareness ครับ คือการรับรู้ ทำให้คนที่ไม่รู้จักเราหันมามองเห็นเราเป็นครั้งแรกก่อน ด่านที่สองครับ interest หรือความสนใจ ทำให้เขาหยุดดูและอยากรู้เกี่ยวกับเรามากขึ้น ด่านที่สามครับ desire คือความต้องการ คือการสร้างอารมณ์ร่วม ทำให้เขาเปลี่ยนจากแค่ชอบเป็นอยากได้ และด่านสุดท้ายครับ คือ action คือการลงมือทำ กระตุ้นให้เขาเหล่านั้นตัดสินใจซื้อสมัครหรือลงทะเบียน และเครื่องมือที่เราจะใช้พาคนผ่านทั้งสี่ด่านนี้ก็คือสูตร Hook Story และก็ Offer นั่นเองครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ Hook ครับ ตะขอ ทำหน้าที่ในด่าน Awareness และ Interest ครับ มันคือการพาดหัวหรือรูปภาพที่ทรงพลังพอที่จะหยุดนิ้วโป้งของคน และทำให้เขาเหล่านั้นคิดว่า เอ๊ะ นี่อะไรเอ่ย น่าสนใจจังเลย หรือข้อที่สองครับ Story คือเรื่องราว ทำหน้าที่ในด่าน Desire ครับ เมื่อเราเล่าเรื่องราวที่โดนใจเขา มันจะสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ เปลี่ยนสถานะจากคนแปลกหน้าเป็นคนที่รู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมาก่อน และเริ่มอยากได้สิ่งที่เรามีครับ และด่านสุดท้ายครับคือ Offer คือข้อเสนอครับ ทำหน้าที่ในด่านสุดท้ายคือ Action นั่นเองครับ มันคือการยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้หรือปฏิเสธได้ยากครับ เป็นทางออกที่ชัดเจนให้กับปัญหาของเขาเหล่านั้น และกระตุ้นให้เขาลงมือทำในทันทีครับ และมาถึงส่วนที่สี่นะครับ คือการสร้างเครื่องจักรผลิต traffic ช่องทางของเราและของเขา คุณรัสเซลผู้เขียนนะครับ บอกว่าการมี traffic ที่มั่นคง เราต้องมีช่องทางสองแบบควบคู่กันไปเสมอครับ ช่องทางแรกคือการสร้างช่องทางของตัวเองครับ นี่คือโฉนดที่ดินที่ผมพูดถึงในตอนต้นนะครับ และเครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือ list email คุณรัสเซลยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยครับว่าลองนึกดูนะครับว่าถ้าคุณมี หนึ่งหมื่น อีเมลอยู่ในมือ แล้วส่งข้อเสนอขายของราคา ห้าร้อย บาทไป แค่มีคนซื้อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อย คน คุณก็จะทำเงินได้ ห้าหมื่น บาทแล้วนะครับ มันคือเครื่องจักรผลิตเงินสดที่เราควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะทำให้คนยอมให้อีเมลเราได้ยังไง ก็ด้วยการเสนอของฟรีที่มีคุณค่าครับ หรือในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า lead magnet ซึ่งมีอยู่ สาม รูปแบบหลักๆ ที่ได้ผลดีมากๆเลยนะครับ แบบที่หนึ่งครับคือ lead magnet ทั่วไป เช่น e-book checklist วิดีโอสอนสั้นๆ ที่ให้ดาวน์โหลดได้ทันที แบบที่สองครับ หนังสือฟรีแต่คิดค่าส่งนะครับ คือการให้หนังสือเป็นเล่มจริงๆ ฟรีๆ โดยให้ลูกค้าจ่ายแค่ค่าส่ง จะสร้างการรับรู้ที่มีคุณค่าสูงมากๆครับ และแบบสุดท้ายครับ เว็บอินนาหรือคลาสเรียนออนไลน์ฟรี การให้ความรู้สดๆ จะสร้างความสัมพันธ์และความน่าเชื่อถือได้อย่างรวดเร็ว ของฟรีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราได้อีเมลมานะครับ แต่ยังเป็นการเพาะบ่มความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการขายเลยครับ และในช่องทางอีกช่องทางหนึ่งครับ คือการหยิบยืมช่องทางของคนอื่น หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Affiliate Program ครับ นี่คือการกลับไปหาสุดยอดเซลแมนใน List Dream หนึ่งร้อย ของเราครับ เราสามารถร่วมมือกับเขาได้ สอง รูปแบบหลักๆครับ แบบที่หนึ่งนะครับ คือการซื้อโฆษณาโดยตรง วิธีนี้เห็นผลเร็วมากครับ อาจจะได้ผู้สนใจเข้ามาภายใน สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ข้อเสียก็คือ traffic มันจะมาไวไปไวเหมือนไฟไหม้ฟางครับ และต้องใช้เงินลงทุนก่อนเสมอ แบบที่สองครับ คือการจ่ายค่าคอมมิชชั่น วิธีนี้คือการให้เขาช่วยโปรโมท และเราจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อขายได้แล้วเท่านั้น ข้อดีก็คือโปรโมชั่นที่ได้จะดูจริงใจและน่าเชื่อถือมากกว่า และที่สำคัญคือเราไม่มีความเสี่ยงทางการเงินเลยครับ และเคล็ดลับสำคัญก็คือเราอาจจะต้องฝึกอบรม partner ของเราด้วยครับ เพราะอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังมากๆ อาจจะไม่มีเวลาใส่ใจกับสินค้าของเรามากนัก ส่วนคนตัวเล็กๆก็อาจจะยังขายไม่เก่งครับ การมีระบบสอนการโปรโมทที่ชัดเจนและง่ายๆ จะช่วยให้พวกเขาทุกคนกลายเป็นสุดยอดเซลแมนของเราได้เลยครับ และมาถึงส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับ คือใช้เครื่องมือให้เป็นครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียและก็ Google ในหัวข้อสุดท้ายนี้นะครับ มาดูการใช้งานเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดี แต่จะใช้ยังไงให้ลึกซึ้งและเกิดประโยชน์สูงสุดกันเรามาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือโซเชียลมีเดียครับ นอกจากจะเป็นการจัดงานปาร์ตี้ของเราแล้วนะครับ เราต้องใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้ด้วยครับ ข้อแรกครับ ใช้หลากหลายแพลตฟอร์มครับ Instagram ก็จะเหมาะกับการเล่าเรื่องด้วยภาพ Facebook มีระบบโฆษณาที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายได้ลึกมากครับ ส่วน YouTube เป็นเหมือนทีวีช่องของเราเอง ที่คอนเทนต์มีอายุยืนยาวและคนสามารถค้นหาเจอเราได้เรื่อยๆครับ ข้อต่อมาคือการสร้างแบรนด์ให้สอดคล้องกันครับ ทั้งโลโก้ โทนสี และน้ำเสียงการพูดต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันในทุกช่องทาง เพื่อให้คนจดจำเราได้ก่อน และข้อต่อมาครับ นำคอนเทนต์มารีไซเคิลได้นะครับ บทความหนึ่งชิ้นสามารถแปลงร่างเป็นพอดแคสต์ เป็นวิดีโอสั้น หรือภาพอินโฟกราฟิกได้ เป็นการทำงานครั้งเดียวแต่ได้ประโยชน์หลายต่อนั่นเองครับ และข้อที่สี่ครับ ใช้ call to action เพื่อสอนอัลกอริทึม ปุ่มคลิกเลยหรือการดูเพิ่มเติมไม่ได้มีไว้แค่บอกให้คนทำอะไรต่อนะครับ แต่มันยังเป็นสัญญาณบอกอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มด้วยว่าคอนเทนต์นี้มีคนสนใจนะ แล้วอัลกอริทึมก็จะช่วยนำส่งโพสต์ของเราให้คนเห็นมากขึ้นไปอีก เป็นการติดเทอร์โบให้คอนเทนต์ของเราครับ และนอกจากโซเชียลมีเดียแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนึกถึง Google ครับ เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Skyscraper อย่างเป็นระบบ หก ขั้นตอนดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ คือการ list keyword ทั้งคำสั้นๆ และคำค้นหายาวๆ อย่าง long tail keyword ครับ ที่ลูกค้าของเราจะใช้ค้นหา ข้อที่สองครับ ค้นหาและวิเคราะห์ นำคีย์เวิร์ดนั้นไปค้นหาแล้วดูว่ามีใครครอบครองอันดับ หนึ่งถึงห้า อยู่ ข้อต่อมาครับ คือการสร้างคอนเทนต์ที่ดีกว่า ลงมือสร้างบทความหรือคอนเทนต์ของเราที่ดีกว่าคู่แข่งในทุกมิติ เช่นเนื้อหายาวกว่า สดใหม่กว่า มีความละเอียดมากกว่า หรือออกแบบได้สวยกว่าครับ และข้อที่สี่ครับ ทำการบ้านเรื่อง backlink ไปสืบมาว่าเว็บไซต์ไหนบ้างที่มีการทำลิงก์ไปหาบทความของคู่แข่ง แล้วส่งอีเมลไปหาพวกเขาอย่างสุภาพนะครับว่า สวัสดีครับ ผมเห็นว่าคุณเคยลิงก์ไปที่บทความนั้น ผมเพิ่งทำบทความใหม่ที่ละเอียดและอัปเดตมากกว่ามาก ไม่แน่ใจว่าคุณอยากจะลองพิจารณาลิงก์มาที่บทความของผมแทนไหมครับ และมาถึงข้อที่ห้านะครับ คือการโปรโมทคอนเทนต์ของเราทุกช่องทางครับ ทั้งโซเชียลมีเดีย email list และช่องทางอื่นๆ เพื่อสร้าง backlink เริ่มต้น และสุดท้ายครับข้อที่หก ซื้อโฆษณาติดบนเว็บไซต์ที่ติดอันดับอยู่แล้ว นี่คือทางลัดอีกขั้นครับ คือการซื้อโฆษณาบนเว็บไซต์ของคู่แข่งที่ติดอันดับสูงๆอยู่แล้ว คนที่คลิกมาจากเว็บเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นลูกค้าสูงมากครับ เพราะเขาผ่านการคัดกรองมาแล้วระดับหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับ การสร้าง traffic มันไม่ใช่แค่การโพสต์ Facebook ไปวันๆใช่ไหมครับ แต่มันคือระบบที่คิดมาอย่างรอบคอบ ตั้งแต่การเข้าจิตเข้าใจลูกค้า การวางแผนการเข้าถึงพวกเขาอย่างมีกลยุทธ์ การใช้จิตวิทยาในการนำเสนอ การสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลของตัวเอง รวมถึงการสร้างเครือข่าย partner ไปจนถึงการใช้เครื่องมือต่างๆ อย่างมืออาชีพด้วยใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้คือแผนที่การสร้างถนนมอเตอร์เวย์ให้คนวิ่งตรงมาที่ร้านของเราครับ มันอาจจะดูมีหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ แต่ข่าวดีก็คือมันเป็นทักษะครับที่เรียนรู้และทำซ้ำได้ ขอเพียงแค่เราเริ่มต้นลงมือทำทีละ step อย่างมั่นใจครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้าง traffic คุณภาพ ให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ธุรกิจของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญครับ ถ้าใครต้องการลงรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมหาเล่มจริงมาอ่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป วันนี้สวัสดีครับ